แล้วตาฝ้านี่ก็ จางหายไป ดูไม่ค่อยฝ้าละมากองที่สองแล้วมองไกลๆก็เห็นชัดเจนสัก50 เมตรหรือ100 เมตรนี่เห็นชัดละเดี๋ยวนี้ดีขึ้นมากเลยครับ
พอเจอด้วยตัวเองอ่ะมันก็เลยแบบลองดิมันก็ไม่ได้แพงจนเกินไปอะไรเงี้ยเนาะพอหาได้แต่ถ้าตาเราบอดเนี่ยเราหาไม่ได้แล้วนะดูใน YouTube อ่ะตัดสินใจสั่งเลยสั่งโดยที่แบบไม่ได้ถามใครเลยก็มีเบอร์ใช่มีเบอร์ขึ้นมาไงคิดอย่างนี้เนี่ยว่าถ้าตาเรายังดีอยู่เราหาเงินได้เราไปได้ทีนี้ถ้าตาเราไม่ดีเนี่ยเราไม่ดูแลไม่รักษามันต้องไปแน่ๆแล้วเราจะเอาตาที่ไหนมาดูแล้วทำอะไรได้
ท่านใดนะคะที่มีปัญหาสุขภาพดวงตาไม่ว่าจะเป็นอาการน้ำตาไหลแสบตาแพ้แสงเคืองตานะคะรวมถึงอาการของตาพร่ามัวมองไม่ชัดต้อกระจกต้อเนื้อต้อลมนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างนะคะ
63ครับ
ปีนี้ 63 ปีแล้วนะคะ
ครับเต็มแล้วครับตาฟางนะครับมองไกลๆไม่เห็นนะไม่ค่อยชัดเจนดูสัก50 เมตรนี่ก็ตาฝ้าละ
มาไหมคะ
ครับแสบตาครับตอนนั้นแสบตามากเลย
อ๋อแสบตาตอนไหนนะคะ
ตอนที่มองแดดน้ำตาไหลเลย <laughs> เครื่องตาด้วยครับก่อนนี้ผมเคยออกเชื่อมแล้วก็แสงมันเข้าตามันมัวฟ้ามาเห็นโฆษณาที่ใน YouTube ก็ลองดูมาใช้ดูเราซื้อมาสั่งซื้อมาเลยกล่องแรก
อ๋อคะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วตาฝ้านี่ก็ จางหายไป
ค่ะ
ดูไม่ค่อยฝ้าละกล่องที่สองแล้วมองไกลๆก็เห็นชัดเจนสัก50 เมตรหรือ100 เมตรนี่เห็นชัดละเดี๋ยวนี้ดีขึ้นมากเลยครับ
ดีขึ้นมากเลย
ครับดีขึ้นมากเลยครับ
แล้วพวกอาการน้ำตาไหลแสบตาเคืองตาเนี่ยยังมีอยู่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับหายเหมือนปลิดทิ้งเลยรู้สึกว่าดีขึ้นมามากครับ
ค่ะ
ดูไกลๆสัก100 เมตรเนี่ย50 เมตร100 เมตรนี่สบายแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่แพ้แสงแดดแล้วก็ขอบคุณดีคอนแทคมากๆเลยเนี่ย
อืม
เริ่มแรกก็คือ มันแสบ
ค่ะ
แล้วก็มันก็พร่ามัวก็เลื่อนไปใน YouTube อ่ะไปดูเจอแค่นี้เราไม่ได้เชื่อใครเลย
อ๋อ อืม
เราก็ เขาที่เขา สัมภาษณ์กันอ่ะมันน่าจะเป็นเรื่องจริงอะไรกล่องแรกเนี่ยมันทำให้เรามั่นใจเลยนะมั่นใจเลยว่าถ้าเรากินต่อมันต้องดีแน่ๆพยายามรวมตังค์ไว้นะ
ค่ะ อืม <laughs> ครบแล้วสองกล่องเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ไม่ต้องใช้แว่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแบบ
<laughs>
<laughs> สายตาเรามันเหมือนแบบ มันกลับมาเหมือนเดิมอ่ะมันปกติเลยอ่ะเราก็ยังบอกเอ๊ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เขาทำด้วยอะไรมันถึงแบบมันถึงได้เห็นผลเร็วขนาดนี้ไงก็ค่อนข้างมั่นใจ
ค่ะ
<laughs> มั่นใจดีใจมากๆเลยอ่ะพอตากลับมาปกติเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห มัน บอกไม่ถูกอะนะจากที่เรามองอะไรมันมืดไปหมดอ่ะมันมืดอ่ะมันมืดเลยนะ แล้วก็ พอมันกลับมาตื่นมาปุ๊บเราตาเราใสเนี่ยตอนเช้านะตั้งแต่กินมานะ ตาเราใสเรามองมดเดินยังเห็นเลยแต่ก่อนไม่เห็นนะ